สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคือวิชาภาษาจีนพื้นฐาน 2สำหรับนักเรียนชั้นม.1/6 ค่ะวันนี้นะคะคือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ค่ะวันนี้เราจะมาจบเนื้อหาเรื่องต้งอู้หรือเรื่องสัตว์นั่นเองนะคะถ้าเกิดใครมาเพิ่มก็เช็คชื่อหนูสามารถส่งเสียงบอกครูเพื่อเช็คชื่อได้นะคะตอนนี้มาทั้งหมด 18 คนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก่อนที่ครูจะให้ดูหน้าคำศัพท์หน้านี้ครูจะให้ดูหน้านี้ก่อนลูกดูจากรูปแล้วคิดว่านักเรียนจำศัพท์ได้สักคำไหมลูกลองนึกดูดีๆว่าจำได้สักกี่คำเอ่ยลองดูนะคะ
ผมได้สามคำครับ
ว่ามาทีค่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างว่ามา
ได้สามคำครับ หมาก็เก๋าใช่ไหม
ตัวอะไร โกเหินหาวอ่ะโกแล้วมีอะไรอีกโกแล้วอะไรคะ
ไม่แน่ใจ
ตัวอะไรอีกคะที่นึกออกเร็วที่รู้จัก มีไหม
แมวครับ
อ่ะว่าไงลูก
แมว
ช้างก็ตาเสี่ยง
ต้าเซี่ยงเก่งมากค่ะต้าเซี่ยง พัทดล อ่ะแล้วมีอะไรอีกที่เรารู้จักคะมีอะไรอีกคะ
หมา
หมาอ่ะโกอ่ะโกกับต้าเซี่ยงที่จำได้ถูกไหมแล้วแมวจำได้ไหมแมว
แมวเหรอ
จำได้ไหมคะอันนี้เสียงจักริด
แมวครับแมวมัน
ตัวอะไรเอ่ย อ่ะมาดูเมาเก่งมากเก่งมากอ่ะมาทวนให้นะคะทีละคำคำแรกสุนัขเรียกว่าอะไรลูกสุนัขเรียกว่าสุนัขก่อนสุนัขก่อน
เมาป่ะครับเมา เมา เมา
สุนัขลูกสุนัข ไม่ใช่เมาตัวนี้นี่ดูอ่านเป็นอีลูกตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ อ่านว่าโก
โก
โกนะคะโกต่อไปค่ะแมวเรียกว่า แมวเรียกว่า เด็กๆอ่านที่ฟังหน่อยเร็วเมา เมาต่อไปค่ะช้างเรียกว่าอะไรคะต้า เด็กๆต้าเซี่ยงต้าเซี่ยง ไปไหนแล้วอ่ะไม่เห็นออกเสียงตามกูเลยสักคนลูกต้าเซี่ยง ไปไหนแล้วอะคะต่อไปกระต่ายค่ะทู่
ทู่
ทู่จื่อ
ทู่สิ
ทู่จื่อเหินห่าวทู่จื่ออันนี้เสียงพัชรพัฒน์เนาะอาจจะกูมาร์กไปนิดนึง
ทู่ ครับ
น่ารักมากเมื่อกี้คนแรกๆเลยมีจักริดกับพัชดลตอนแรกๆอ่ะหนูช่วยอ่านได้นะคะต่อไปค่ะโหจื่อ โห
โหสิ
จื่อใช่ต่อไปค่ะเหลาหู
เหลาหู
เหลาหูคือตัวอะไร
เสือเสือครับ
เสือค่ะต่อไปค่ะฉงเมา ฉงเมาตัวอะไรคะ
ฉงเมา แพนด้าครับ
แพนด้าต่อไปค่ะห่ายถุน
ห่ายถุน
ห่ายถุนตัวอะไรคะ
โลมา
โลมาเก่งมากเก่งมากอ่ะต่อไปคราวนี้ดูรูปบ้างดูรูปบ้างอ่ะตัวแรกค่ะเรียกว่า
โลมา
เรียกว่าโกต่อไปค่ะตัวนี้เรียกว่า
狗猫
เมาเหินเห่าต้า
大
เสี่ยง ต้าเสี่ยง
大象
ต่อไปค่ะทู่ จื
兔
ทู่จืลิงเรียกว่าโห
兔子猴
จื โหจืต่อไปค่ะเสือเรียกว่าอะไรคะเหลา
猴子猴子老子
เหลาหูลูกเหลาหู
老虎
เหลาหูต่อไปค่ะแพนด้าเรียกว่าฉงใช่ค่ะฉงฉงฉงเมา
老
ฉงเมาโอเคต่อไปสุดท้ายค่ะหายถุน
熊猫
หาย
海豚
โอเคคราวนี้มาดูรูปประโยคควรนะคะฉันชอบค่ะวอสีควรออกเสียงนามวอสีควร
我喜
แต่งประโยคให้ฟังหน่อยสิวอสีควร
我喜欢
ตัวอะไรได้บ้างวอสีควรตามด้วยสัตว์ค่ะ วอสีควรอะไรคะ
我喜欢狗
วอสีควรโกวอสีควรโกถ้าเกิดไม่ชอบให้เติมคำว่าไม่ลงไป
我
ให้เติมปู้ลงไปเป็นปู้สีควร ปู้สีควร
不喜欢。
ถ้าฉันไม่ชอบก็คือวอปู้สีควรวอปู้สีควรแต่งประโยคให้ฟังหน่อยสิคะฉันไม่ชอบอะไรได้บ้างวอปู้สีควร อะไรลูกวอปู้สีควรอะไรคะ เด็กๆจ๋าวอปู้สีควรตามด้วยสัตว์ลูกวอปู้สีควรอะไรลูก ไปไหนแล้วล่ะลูก ฉันไม่ชอบแมววอปู้สีควรอะไรคะ
ครูครับ
ว่าไง
หัวปู้สีฟ้า ขอไปดูสัตว์ก่อนนะครับผมจำไม่ได้ว่า
อ๋อได้จ้ะอ่ะมา ดูสัตว์นะลูกคำว่าแมวเอาแมวก็ได้ง่ายๆวอปู้สีควรอะไรคะ วอปู้สีควรไหนตัวนี้ตัวอะไร
เมา
เมาเก่งมากวอปู้สีควรเมาอ่ะเอางี้ขอสามชื่อแรกจำให้ได้ก่อนโก
เมอ เมา
เมาต้าเซี่ยง
โก มา
โกเมาต้าเซี่ยง
ต้าเซียน โก ต้าเซียน
อ่ะแล้วจำเป็นคู่ๆกระต่ายกับลิงนะคะจะคล้ายๆกัน 兔子猴子兔子
อืม
猴子 อันนี้กระต่ายกับลิงค่ะ
兔子猴子
โอเคต่อไปค่ะอันนี้เสือเหลาหูเหลาหู
ครับ 老虎
ต่อไปค่ะใช่อันนี้ฉงเมาฉงเมา
老虎熊猫
ฉงเมาฉงเมาคือหมีแพนด้าต่อไปค่ะห่ายถุนห่ายถุน
熊猫海豚
หายถุนใช่ค่ะหายถุนก็คือโลมานั่นเองนะคะต่อไปค่ะคราวนี้ประโยคเรียนแล้วนะสี่ควรปู้สี่ควรเมื่อกี้สี่ควรแปลว่าชอบปู้สี่ควรแปลว่าชอบหรือไม่ชอบคะปู้สี่ควร
海豚
ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบลูกชอบไม่ชอบชอบ
ชอบครับ
ปู้ลูกมีปู้ต้องแปลว่าไม่
ชอบ
ไม่ครับไม่
ไม่ชอบถูกต้อง
ไม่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 
ใช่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 เก่งมากอ่ะคราวนี้เราจะไปทวนรูปประโยคคำถามบ้างนะคะมา แป๊บนึงนะลูกหน้าอะไรดี70อ่ะรูปประโยคคำถามนะคะอ่ะดูประโยคคำถามก่อนคำนี้ค่ะ喜欢แปลว่าอะไรทวนอีกรอบหนึ่ง喜欢แปลว่า
ชอบ
ชอบ什么แปลว่าอะไรคะ什么แปลว่า
อะไรฮะ
อะไร 动物动物แปลว่า
สัตว์ครับ
สัตว์动物แปลว่าสัตว์รวมกันค่ะเป็น你喜欢อะไรคะ你喜欢你喜欢什么
สี ครับ โต้สู้
动物动物你喜欢什么动物你喜欢
ต้นกู้ ผีสี
什么
เฉินเมอต้นกู้
动物แปลว่าคุณชอบอะไรคะคุณ ชอบ
ชอบอะไร
คุณชอบสัตว์อะไรคุณชอบสัตว์อะไรนะคะอ่ะมาสุ่
สัตว์ ผมชอบสัตว์
มประโยคนึงเราซื้อถาม你喜欢什么动物ลองตอบสิคะ我喜欢我喜欢
วอสีความเมื่อ
猫我喜欢猫โอเค我喜
วอสีความเมา
เก่งมากค่ะอ่ะคราวนี้วันนี้เราจะเรียนรูปประโยคคำถามที่ว่าคุณไม่ชอบสัตว์อะไรนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปไกลเลย70หน้า70
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะลองหน้า80ดู ต้องเร่งละต้องเร่งละอ่ะคราวนี้ดูคำศัพท์ใหม่ค่ะ คำนี้เมื่อกี้เพิ่งเจอปู้แปลว่าอะไรครับปู้ปู้ ปู้แปลว่าอะไรลูกปู้ เด็กๆคะ
ไม่
ไม่ปู้แปลว่าไม่喜欢แปลว่า
ชอบ
ชอบ什么แปลว่า
อะไร
อะ动物แปลว่า
สัตว์
รวมกันค่ะรวมกัน你不喜欢อะไรคะ你不喜欢
คน
อ่ะเป็นประโยคลูก你不喜欢พูดตามก่อน你不喜欢ลองอ่านตามลูกตัวเราชื่อตู你不喜欢อ้าวไปไหนแล้ว เด็กๆให้พูดคนเดียวเหรอลูก你不喜欢你不喜欢ไปไหนหมดแล้วอะคะวิโรจน์เร็วอ่านตามเร็วลูก วิโรจน์ขา
你不喜欢
什么
什么
动物
动物？
แปลว่าคุณไม่ชอบสัตว์อะไรนะคะอ่ะมา ไม่ค่อยมีใครเปิดไมค์เลยครูจะสุ่มอ่านได้ไหมเนี่ยลองดูนะคะอ่ะวิโรจน์คนแรกครูถามวิโรจน์นะคะ你不喜欢什么动物ลองตอบค่ะ我不喜欢我อ่านตามลูก我不喜欢
我不喜欢。
狗我不喜欢狗อ่ะ
我不喜欢。
จะ เก่งมากประโยคต่อไปให้วิโรจน์ถามจักริดเป็นคนตอบได้ไหมคะจักริดเปิดไมค์ได้ไหมลูกเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลย
ได้
อ่ะ
ได้ครับ
วิโรจน์อ่านตามครูก่อนนะคำถามนะคะ你不喜欢
你不喜欢
什么
什么
动物
动物？
อ่ะจักริดตอบค่ะฉันไม่ชอบแมวตอบว่าไงคะ
ครูครับขอใหม่นะของผมนะครับผมลืมเนี่ย
อ่ะพูดตามได้ไม่เป็นไร我不喜欢
ลืมไง ครับ 我不喜欢
猫
猫
我不喜欢猫เดี๋ยวคุณมาร์คหน่อยว่าวิโรจน์ก็ช่วยอ่านนะคะวิโรจน์ของเราดีน่ารักมากนะคะอ่ะต่อไปค่ะคราวนี้จักริดเป็นคนถาม พัชรพัฒน์ตอบค่ะพัชรพัฒน์เปิดไมค์ได้ไหมคะ พัชรพัฒน์ค่ะโอเคขอบคุณค่ะอ่ะ
ครับ
จักริดพูดตามครูลูกหนีปู้喜欢
你不喜欢
什么
什么？我是
动物动物
动物动物。
动物อ่ะพัชรพัฒน์ตอบค่ะสู้ๆ我不喜欢我不喜
我不喜欢。
大เลยคะ大大象大象
大象。
เก่งมากคราวนี้พัชรพัฒน์ถามค่ะพักพรวันนี้เปิดไมค์พูดได้กับครูได้ไหมลูกพักพรขาวันนี้สะดวกเปิดไมค์ไหมลูกวันนี้พักพร น่ารักมากอ่ะ พัชรพัฒน์ถามค่ะ你不喜欢
你不喜欢
什么动物
我不
什么鹿？
动物อ่ะตอบพักพรตอบ我不喜欢
我不喜欢
兔子兔子
兔子。
โอเคคราวนี้นะคะพักพรถามค่ะเดี๋ยวหาคนตอบให้หนูก่อนจะมีใครเปิดไมค์ที่เหลือบ้างอ่ะธนวันกูยังไม่เช็คชื่อให้เลยอ่ะธนวัน พลพัฒน์อ่ะวันนี้มาเยอะจังพลพัฒน์ก็มาโอ้เยี่ยมเลยอ่ะ เช็คชื่อให้ก่อน
มา 21 คนมั้งคะ
มาเยอะเยอะกว่ามาเยอะกว่าปกติอ่ะมาเยอะกว่าทุกครั้งที่มาค่ะวันนี้เยี่ยมมากเลยอ่ะงั้นพักพรถามนะคะกูหาคนตอบให้
你不喜欢什么的
动物
动物？
动物โอเค เมื่อกี้เดี๋ยวครูไล่เรียกก่อนแล้วกันนะคะพัทดลตอบหน่อยลูก我不喜欢พัทดลเปิดไมค์ได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ我不喜欢อ่านตามครูลูกบอก
我不喜欢。
อ่ะลิงเรียกว่าอะไรโหนะคะโห
是。
โหจื่ออ่ะต่อไปพัทดลอ่านค่ะหาคนตอบ ให้คนหนึ่งนะคะ วิโรจน์ตอบแล้ววิจักค่ะ
ธีรพัฒน์ดีกว่าครับ
ธีรพัฒน์จะเปิดไมค์ครูได้ไหมคะธีรพัฒน์คะ
เปิดได้อยู่แล้วครับ
เปิดหน่อยนะธีรพัฒน์ขา
เพื่อนผม
ธีรพัฒน์ลูก ไหนหนูบอกว่าธีรพัฒน์จะเปิดไมค์ไงไม่เห็นเปิดเลย
ไม่เขาเปิดไมค์ได้นะครูแต่เขาแบบไม่อยากเปิดเพื่อนเรารู้นายเปิดได้
ธีรพัฒน์มาคุยกับเพื่อนหน่อยเร็วเดี๋ยวครูพาอ่านเร็ว ธีรพัฒน์ครับน่ะเพื่อนไม่เปิดไมค์อะลูก
ไอ้เชลเปิด
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆธีร
ไม่ต้องทำมาเป็นไม่ต้องทำมาเป็นไม้เสียไม่ต้อง
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวครูลองดูคนอื่นอ่ะชัยวัฒน์ก่อนอ่ะชัยวัฒน์ก่อนชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์ครับ เมื่อกี้รัสิตายังเปิดไมค์พูดกับครูอยู่เลยอ่ะชัยวัฒน์ก่อนชัยวัฒน์ก่อนอ่ะเมื่อกี้พักใครถามนะพักกพรปะ พักกพรถามไปแล้วปะหรือว่าไงเมื่อกี้ใครตอบหนูลูก เมื่อกี้คนที่ตอบอ๋อพัชดลถามค่ะหนีปู้喜欢什么动物ว่ามาหนีปู้
อีกรอบได้ไหมครับ
อ่ะว่ามาพัชดลอีกรอบหนึ่งหนีปู้喜欢
你不喜欢
什么
什么动物？
动物โอเคอ่ะชัยวัฒน์สู้ๆ我不喜欢
อะไรนะครับ
我不อ่ะพูดตามครูลูก我不喜欢
我不喜欢
老虎老虎
老虎
อ่ะไม่ชอบอะไรเนี่ยฉันไม่ชอบอะไรลูกไม่ชอบตัวอะไร
老
ไม่ชอบตัวอะไรคะ ไม่ชอบเสือ
แมวพูดว่าอะไรนะครับ
อ่ะ ถามว่าแปลว่าอะไรลูกไม่ชอบตัวอะไรคะเนี่ยไม่ชอบเสือนะคะไม่ชอบเสือโอเคอ่ะเด็กๆอันนี้ก็ประมาณนึงนะคะเดี๋ยววันนี้ตอนแล้วเหลือเวลา11นาทีเราต้องไอ้นี่อีกลูกเราจะต้องทำแบบฝึกหัดอีกค่ะอ่ะเด็กๆคะเราอันนี้เดี๋ยวช่วยไม่ต้องอ่านเป็นรายบุคคลก็ได้ช่วยกันแปลแล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะคำแรกค่ะให้แปลก่อนครูอ่านหนูแปลวอป้าปะป้าปะเป็นใครป้าปะ
เสือ
ป้าปะคือใครป้าปะเด็กๆป้าปะเป็นใคร
พ่อครับ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อของฉัน喜欢ชอบหรือไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบ
พ่อ ชอบ
ชอบครับ
ชอบโก
ชอบ
ตัวอะไรคะโก
หมา
หมารวมกันออกเสียงนาม我爸爸喜欢狗我
วอ
ป้าป่า
爸爸喜欢狗很好แปลว่าคุณพ่อของฉันเป็นไง
ควาน ชอบสุนัข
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 อ่ะต่อไปเป็นมามาเลยนะคะอ่ะคนนี้ค่ะ我妈妈妈妈เป็นใคร妈妈
แม่
แม่不喜欢不喜欢ชอบไม่ชอบ
ไม่
ไม่ชอบค่ะเมาตัวไหนตัวอะไรคะเมา แมวรวมกันค่ะ我妈妈不喜欢猫อ่ะค่ะเอาอ่านตามลูก我妈妈
วอมามา
不喜欢猫
โอ มา
我爸妈不喜欢猫นะคะแม่ของฉันไม่ชอบแมวนะคะอ่ะต่อไปค่ะเป็นอันนี้บ้างเม่ยเหมยคือใครเม่ยเหมย เม่ยเหมยเป็นใครเม่ยเหมย
อัม
妹妹คือน้องสาวลูกจำเลยนะน้องสาว喜欢ชอบหรือไม่ชอบ 喜欢ชอบนะคะ大象
ชอบ ช้าง
大象ตัวอะไรคะ
ช้าง
ช้างรวมกัน我妹妹喜欢大象อ่านตามลูก我妹妹
ไม่เหมย ว่า
喜欢大象
จะ
น้องสาวของฉันเป็นไงคะน้องสาวของฉัน
ชอบช้าง
ชอบช้างเก่งมากต่อไปค่ะคราวนี้นะคะ อ่ะไม่ชอบบ้าง我弟弟弟弟เป็นใคร弟弟
น้องชายครับผมจำ
น้องชาย 不喜欢ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เก่งมากไม่ชอบนะคะต่อไปค่ะโหจือคือตัวอะไรโหจือโหจือ
ลิง
ลิงนี่ไงน้องลิงเห็นไหมคะอ่ะออกเสียงตาม <coughs> ตัว老师读我弟弟不喜欢猴子
วอตี้
我弟弟อ่ะลูก我弟弟
วา
不喜欢
วอตี้ตี
不喜欢
วา
猴子
โหสึ
เก่งมากค่ะต่อไปนะคะต่อไปคราวนี้เป็นชอบบ้างเก้อเก๋อคือใครวอเก้อเก๋อเก้อเก๋อเป็นใครเก้อเก๋อ
พี่ชายครับ
พี่ชาย 喜欢ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
ชอบอันนี้ตัวเดียวกันเลยโหจือคือตัวอะไรคะโหจือตัวอะไร
ลิง
ลิงออกเสียงนาม我哥哥喜欢猴子ออกเสียงนามค่ะ我哥哥
เออเกิด
喜欢猴子อ่ะ
ว่า โหสึ
โอเคขออีกข้อหนึ่งพอแล้วแล้วเดี๋ยวเราไป ทำแบบฝึกหัดกันค่ะ我姐姐姐姐เป็นใครคะลิซ่าเนี่ยเป็นใคร姐姐
พี่สาวครับ
พี่สาวผู้喜欢ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เหลาหูคือตัวอะไรเหลาหู
เสือ
เสือรวมกัน我姐姐不喜欢老虎เนาะพี่สาวของฉันเป็นไงไม่ชอบ
บอ พี่สาวฉันไม่ชอบเสือ
เสือโอเคอ่ะเด็กๆเตรียมตัวค่ะ พร้อมเลยนะทำแบบฝึกหัดนะคะรวดเร็วเลยนะ อ่ะสัปดาห์ที่3 1/6นะคะ อ่ะมามีเวลาน้อยมากเลยนะคะเดี๋ยวครูขอตอบปากเปล่าอย่างรวดเร็วแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะข้อแรกข้อใดแปลว่าคุณไม่ชอบสัตว์อะไรค่ะ เจอไหมเจอคำตอบไหม นี่
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ 1你不喜欢什么动物เก่งมากเดี๋ยวไปตอบกันเอาเองนะคะครูไปเร็วๆนะข้อใดแปลว่าคุณพ่อไม่ชอบสุนัขค่ะป้าปะเป็นไงคะ
อันที่สามครับ
ใช่ค่ะป้าปะผู้喜欢狗ต่อไปค่ะข้อใดแปลว่าน้องสาวไม่ชอบแมวค่ะ น้องสาว อะไรคือน้องสาวเมื่อยอะไร
ไม่เหมย ด้านอันที่สองนะครับ
อันที่สองไม่不喜欢ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันอ่านว่าสวงเมาสวงเมาแปลว่าหมีแพนด้าลูก
ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเก่งมากข้อหนึ่งแปลว่าแมวต่อไปข้อต่อไปค่ะพี่ชายชอบเสือค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
เก้อเกิดเป็นไงเก้อเกิด
ข้อสองครับข้อสอง
ถูกต้องเก้อเกิด喜欢老虎สุดท้ายค่ะน้องชายไม่ชอบลิงค่ะตี้ติเป็นไงตี้ติ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งตี้ติผู้喜欢猴子มา พร้อมนะคะเด็กๆมีเวลา6นาทีทำให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ
ไม่จะได้ไม่มีงานค้างนะลูกเราจะได้มีคะแนนเก็บไปเลยนะคะอ่ะมาครูส่งให้ไว้ในแชทของ VRoom นะคะแล้วก็ในไลน์ด้วยค่ะ อ่ะในไลน์ด้วยนะคะหาแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ1 1ทับแป๊บหนึ่ง1/6 1/6อ่ะมา อ่ะเริ่มค่ะเริ่มทำเลยครูรอคำตอบค่ะด่วน อ่ะทำเลยนะคะนิดเดียวเองลูก โอ้โหอภิรักษ์ไวมากค่ะอ่ะเรียบร้อยค่ะพักผ่อนได้เลย อภิรักษ์เรียบร้อยค่ะ เลขที่20อภิรักษ์คะอภิรักษ์หนูมีงานเก่าอ่ะที่ยังไม่ได้ทำต้อง2งานอภิรักษ์ฟังค่ะ เข้าไปในไลน์นะคะเดี๋ยวครูส่งให้แป๊บนึงอภิรักษ์อย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวครูขอไหนๆก็มาละเข้าไปทำงานเก่าให้หน่อยป่ะแป๊บนึงลูก เดี๋ยวครูตามงานเก่าให้นะคะ2งานเลยค่ะอ่ะเอางานนี้ก่อน อภิรักษ์เอางานนี้ก่อนอ่ะงานที่1ก่อนเข้าไป คลิกเลยค่ะ อ่ะ วิโรจน์ตามงานที่1ที่2ให้ครูด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะตามงานก่อนนะลูก วิโรจน์เก่งมากค่ะอ่ะวิโรจน์คลิกเข้าไปงานที่1ค่ะครูเตรียมอันนี้ให้ละแล้วก็งานครั้งที่2เดี๋ยวครูเตรียมให้
ครับ
ครั้งที่2ครั้งที่2นะคะ แบบฝึกหัดหลังเรียนแป๊บหนึ่งลูกครูหาแป๊บหนึ่งวันที่11พฤศจิกา
โอเคครับ
อ่ะได้แล้วงานครั้งที่2ทำจะตามงาน2ครั้งแรกทั้ง
ครูครับ งานที่หนึ่งเขียนว่าลงชื่อเข้าใช้อะครับครู
งั้นหนูต้องใส่อีเมลเข้าไปลูกมีอีเมลไหม
นี่ครับ
ลองใส่อีเมลโรงเรียนเข้าไปลูก หรืออีเมลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูส่งงานที่2ให้หนึ่ง หนูคนไหนเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปให้ครูตามงานก่อนนะคะอ่ะสองงานเลยค่ะอภิรักษ์กับ วงแววดีทำเข้าไปทำของอะไรคะอ่ะรัชตาเดี๋ยวครูดูงานให้ค่ะ
กำลังทำครับ
รัชตาสองงานแรกเลยค่ะทำเลยค่ะคลิกเข้าไปทำให้ครูทีเข้าไลน์เลย ต่อไปธีรพัฒน์งานครบแล้วค่ะไม่ต้องทำค่ะ ต่อไปค่ะสรพงษ์ ขัดงานครั้งที่หนึ่งค่ะสรพงษ์คลิกงานครั้งที่หนึ่งค่ะด่วนเลย ต่อไปพัทดล ครบค่ะครบแล้วค่ะไม่ต้องค่ะ
ครับผม
ค่ะน่ารักมากจักริดครบค่ะ จักริดครั้งที่หนึ่งหนูได้คะแนนไม่ถึง3ลูกเข้าไปทำให้ครูอีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวครูเช็คคะแนนให้จักริดเข้าไปทำเลยค่ะครั้งที่หนึ่ง ส่วนภัคพรครบค่ะเรียบร้อยค่ะ
ที่ไหนครับผม
นี่ไงอยู่ในไลน์ลูก
ไลน์เหรอ
อยู่ในไลน์ห้องอะค่ะเข้าไปเลยครูส่งให้เมื่อกี้เข้าไปเลยเข้าไปคลิกเลยค่ะ
ครับผม
จ้ะ ถือว่าวันนี้ทำได้เยอะ
ครับผมครับ
จ้าทำเลยครั้งที่หนึ่งนะคะต่อไปค่ะ
ผมครับ
จักริดครบค่ะภัคพร
ครั้งที่หนึ่งผมทำไปแล้วนะครับ
หมายถึงทำรอบโอเคหนูชื่ออะไรลูกเดี๋ยวครู mark ไว้ให้แล้วครูไปเช็คค่ะชื่ออะไรคะ
เรื่องของเราดีครับ
วงแววดีครั้งที่หนึ่งเข้าไปทำให้แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวครูเข้าไปตรวจให้นะคะวงแววดีแล้วครั้งที่สองล่ะคะ
กำลังทำ
โอเคทำ
ผมครับ
ว่าไงลูกว่าไง
ผมครับ อันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะครั้งที่หนึ่งไปคลิกไปดูถ้าทำแล้วก็แจ้งครูมาค่ะ
ใช่ครับ
ต่อไป
ครับ
ธนาวัฒน์เดี๋ยวครูเช็คให้ครบก่อนธนาวัฒน์เหลือครั้งที่สองค่ะเข้าไปทำให้หน่อยค่ะธนาวัฒน์คะครั้งที่สองนะคะคลิกเลย พัชรพัฒน์ ครบค่ะพัชรพัฒน์ครบทั้งสามครั้งค่ะเก่งมากเรียบร้อยค่ะ
อาจารย์ครับ
ว่า
ผมขาดอันไหนครับ
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรลูก
ธนวัฒน์ชำนาญครับ
ธนาวัฒน์ครั้งที่สองค่ะคลิกเข้าไปครั้งที่สองค่ะคลิกเลย
ครับครับ
กิตติคุณขาดครั้งที่หนึ่งค่ะเข้าไปดูให้คุณหน่อยค่ะทำให้หน่อยเร็ว กิตติคุณขาดครั้งที่หนึ่งค่ะวิจักรครบค่ะเรียบร้อยค่ะสามครั้งงานครบทุกอย่างเรียบร้อยเด็กๆเหลืออีกนาทีเดียวครูจะปล่อยนะคะเพราะถึงเวลาเรียนคาบต่อไปแล้วนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ
โอ้ครูครับครั้งที่สอง ขาดไปคะแนนหนึ่ง ผมได้4คะแนน
โอเคหนูชื่ออะไรลูก
วิโรจน์วงศ์ดีครับ
โอเคดีค่ะเดี๋ยวครูไปเช็คให้นะคะ